โอ้โหครับโอ้โห ไม่เห็นก็อ้าวไม่แปลงร่างหนึ่งอัตรา โหมด WOW Hide and Seek Template V5 จะเลือกฝั่งหาหรือฝั่งซ่อนแน่นอนฝั่งซ่อนเอาล่ะ เราจะแปลงเป็นตัวอะไรดี หรือจะแปลงเป็นอะไรดีดีกว่า กาน้ำเหรอกาน้ำ ไม่น่ารอดเลย นั่นอุ้ยโอ้โหโห โห ขึ้นได้ไหม เขาเริ่มหากันแล้วชิบหายแล้วถ้าเกิดเราอยู่ตรงนี้ จะได้ปะ เราจะเนียนปะวะไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียน เฮ้ยแต่เหมือนเราจะขึ้นได้ปะ เฮ้ยได้ได้ได้ ปึ๊บฮาน่า เนียนละยังไงก็เนียนท่านจะเห็นว่าเรามีอยู่ประมาณ 4-5 skill ใช่ไหมครับไออันแรกอ่ะก็คือการปลอมตัวเรานะครับขึ้นมาวางไว้จุดที่เราอยู่ณตอนนั้นก็คือถ้าเกิดผมกดปุ๊บมันก็จะเอาไม้อีกแผ่นหนึ่งมาวางไว้ตรงที่ผมอยู่ทันทีเลยซึ่งเราสามารถทำได้มากสุดถึง3ครั้งอย่างที่2นะครับก็คือไอที่มันยกมือเนี่ยอันนี้คือปลอมเป็นตัวหรือสิ่งของนั้นๆนะครับก็คือกดใช้ตอนที่เราเล็งของให้มันกลายเป็นวัตถุสีฟ้าเนี่ยแล้วเราก็จะกลายเป็นสิ่งของนั้นทันทีอันที่เป็นเหมือน mark อ่ะอันนั้นก็คือทำให้เราอยู่นิ่งๆไม่สามารถขยับอนาล็อกได้นะครับแต่ไม่แน่ใจนะว่าไอหันซ้ายหันขวาเนี่ยมันนับด้วยหรือเปล่าก็คืออย่างเช่นของเราเนี่ยเราเห็นแต่ไม่รู้คนอื่นเห็นหรือเปล่านะ อย่างที่2นะครับก็คือระเบิดแฟลชโป๊ะก็จะทำให้ทุกคนตาบอดแต่มันมี cooldown ที่นานมากๆเพราะฉะนั้นใช้ตอนที่เราจำเป็นจริงๆแต่ผมเผลอใช้ไปแล้วเพราะฉะนั้นไม่เป็นไร อย่างสุดท้ายนะครับก็คือ smoke สร้างควันออกมาเยอะๆเดี๋ยวอันนี้ผมขอเก็บไว้ก่อนนะกันเหนียว เพื่อโดนเจอนี้ มีคนเริ่มอยู่ใกล้ๆผมและอันตรายจัดๆแล้วตอนนี้ พี่แกมาแล้ว ยิงไปเรื่อยฮะ บ๊ายบาย ตอนนี้น่าจะเหลือคนซ่อนอยู่4คนนะฮะที่เหลือเป็นผู้หานะ ถ้าใครโดนยิงจนตายเมื่อไหร่ก็จะกลายเป็นผู้หาทันทีนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าผู้หาจะหาไม่เจอเลยนะเพราะทุกๆ15วินะครับก็จะมีเสียงคอยบอกว่าเราอยู่ตรงไหนนะเนี่ยที่มันเคาน์ดาวน์อยู่เนี่ยนะบนหน้าจอเรานะฮะ ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงนี้ดิ โอ้โห เวรแล้วเพื่อนพาคนหามาเต็มเลย และนาทีสุดท้ายใช่ครับฝั่งคนหาก็จะได้รับของอัปเกรดหรือปืนอัปเกรดนะครับที่จะทำให้สามารถยิงคนซ่อนได้ง่ายขึ้นเยอะแต่เขาคงหาผมไม่เจอหรอกอุ้ย เขาใช้สแกนว่ะสแกนนี้ก็จะทำให้เขาสามารถรู้ได้นะครับว่าเราอยู่ใกล้ๆหรือเปล่าซึ่งมันจะเป็นสีแดงๆนั่นแหละก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีใครใช้ใกล้ๆผมก็จะเห็น เหมือนมีคนเอ้ย ไปแล้ว เหมือนมีคนใช้ใกล้ๆผมนะผมรู้สึกได้แต่แบบเขาคงคิดว่าผมอยู่อีกห้องนึงแน่ๆเลย ป่ะ ไปโผล่เล่นสักหน่อยดีกว่าสโมกอ้าวไม่ทัน ชิวสบาย
และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออี
เอาล่ะ ตอนนี้เป็นฝั่งคนหากันบ้างดีกว่า ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ อันนี้คือปืนเริ่มต้นนะ แต่เมื่อเหลือนาทีสุดท้ายเขาก็จะให้ปืนพิเศษกับเรามา ตอนเริ่มต้นเราก็จะได้ระเบิด4ลูกที่เอาไว้หานะครับ ว่าคนอยู่แถวนั้นหรือเปล่า
What? What do you
แล้วก็มี สแกน
But you can't wear.
เอาล่ะ หาได้
No.
เฮ้ย เสียง โอ้โหครับ โอ้โห ไม่เห็นก็ อ้าว ไม่แปลงร่างหนึ่งอัตรา เฮ้ย อาหาร อ้ายยิงไม่โดน ยิงยากจัด โอ้โห วิ่งช้ามาก แล้วเองก็จะถึกไปไหนเนี่ยโดนไป 2-3 นัดแล้วไม่ใช่เหรอ คือมันปรับเป็น FPP ไม่ได้อะ ถ้าปรับได้มันจะง่ายกว่านี้เยอะ What the fuck รูป เดี๋ยว โอ้โห ยิงยากจริงนะ โอ้โห ทำไมมันวิ่งช้ามากเลยอ่ะ อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่รูปนี้ โอ้ โดนหนึ่งนัด โดนสองนัด โอ้โห ต้องยิงเผื่อป่ะ อ๋อตาบอด ไม่เห็น ยิงยากกว่าในเกมเยอะมาก โอ้ย โอ้โห ไม่ตายได้ไงอ่ะ เห็นอะไรแวบๆ นี่ไง
哇！我被杀了。
อ๋อให้ตายเถอะโคตรยาก ยากจริงนะ ไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ย โอเค ยังไม่หมด แปลกๆนะ เอาละอัปเกรดปืนแล้ว แต่ก็ยังยิงไม่โดน เหลือจะเชื่อ โอ้โอ้ปืนนี้โคตรดี โอ้โอ้วิ่งไวด้วย เออ นั่นแหละ อัปเกรดปืนมาแล้ว อันนะ สวยเพื่อน เฮ้ย เดี๋ยวยังมีอยู่นี่ นี่ไง ยังมีอยู่จบ <laughs> ก็หนุกดีนะ แต่ว่านั่นแหละ อาจจะไม่ได้ดูขนาดนั้นเพราะเล่นกับคนที่ไม่ได้รู้จักนะ แต่ถ้าเกิดเอาไปเล่นกับเพื่อนบอกเลยว่าสนุกแน่นอนโหมด Hide and Seek